ໂຈກໆຢູ່ ຄັກໆໆ. ຕອນເຊົ້າໆເນາະ.
ປະມານ 8-9 ໂມງ.
9 ໂມງ ໂອເຄ ໂອ້ຍ ຄັກແລ້ວ. ກໍຕື່ນເຊົ້າບໍ່ໄຫວຢູ່.
ຕຽງຫຼາຍໆເດີ ທີ່ຊື້ນ້ຳມາຝາກ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນຫຼາຍໆ ຂໍໃຫ້ເຈົ້າຢູ່ດີມີແຮງ ຂໍໃຫ້ລ່ຳໃຫ້ລວຍ ຄຳເຈັບຢ່າສູ່ໄດ້ ຄຳໄຂ້ຢ່າສູ່ມີ ອ້າຍໃຫ້ມາສ່ຳໃດກໍຂໍໃຫ້ກັບຄືນຫາອ້າຍຮ້ອຍເທົ່າພັນເທົ່າເດີ ສາ
ໂດຍ ໂດຍ. ເອົາ ໃຫ້ຍວດດູນະ. ກໍເປັນໄດ້ບັກຫຼ້າ.
ໂອ້ ອາບນ້ຳຫາກະຢາບໍ່?
ໂອ້ ໂອ້ ອາບນ້ຳແລ້ວ.
ແລ້ວ
ໃຫ້ສວດໆຢູ່. ໂອ້ຍ ເອົາ ສະບາຍດີເດີ ບໍ່ນຸ່ມບໍ່ນວນເດີ. ສະບາຍດີເດີນ້ອງຕ້າ. ໂອ້ຍ ຫາກະອາບນ້ຳໃຫ້ລູກໃຫ້ເຕົ້າ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮຽບຮ້ອຍ. <laughs> ມີຫຍັງຮຽບຮ້ອຍ? <laughs> ເກັບຮຽບຮ້ອຍ. ໄປ ເຕຽມພ້ອມ. ໃສ ມີຫຍັງແດ່ ຕຽມພ້ອມຫຍັງແດ່ມື້ນີ້? ອ້າຍ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຜົມມັນຍັງເວັນ ມາເບິ່ງອັນຫ້ອງນ້ຳລາວກ່ອນ. ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເດີເນາະ ກາບສະບາຍດີ ແລະ ສະຫວັດດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມື້ນີ້ກະມາຫານ້ອງຕ້າກັບບ່າວນຸ່ມ ພໍດີບ່າວຕຽງຊື້ນ້ຳມາຊ່ອຍລາວ ບືນຈະຜູກແຂນລູກລາວ ກໍເລີຍ ໂອ້ ຫ້ອງນ້ຳເພິ່ນຄັກຢູ່ບໍ່ນີ້? ເບິ່ງດູ ເບິ່ງດູ ຫົດນ້ຳກ່ອນ.
จกโจกอยู่คักคักคักผ่านคุณแล้วบ่เตียงทอง <laughs> ตัวน้อยตัวใหญ่ <laughs> เบิ่งดูเบิ่งดู ใช้บานนี่ คือบ่เข้า ฮะ พับ
ขับแต่มันเอาเข้าบ่ได้
เอ้า ปัดเข้าห้องน้ำเห็นได้ชะ
เอาเชือกหนาว
สร้างว่าแท้ เอาเชือกดึงเอา โอ้ยชื่อมาให้บ่คักคักบ่ใช่บ่ได้ ช่าง ขี่กลุยแท้ช่างกะ
เอาใส่อันนี้แล้วมันบ่ล้ม เขามาออกนอกเลย ได้ เห็นว่าสิย้ายออกนอกอยู่
บ่ปกติเพิ่นใส่เข้าในได้นี่
โดย
ใส่เข้าข้างในได้
แม่นเวลาเขาเลยต้องอยู่เขาเลย
แม่น
เห็นกันยังว่าอยู่โอ้ยว่าใส่ผิดแล้ว
เพราะว่าเพิ่นติดทางในนี่บานประตูในนี่นะ
แม่น เองมาคิดเบิ่งโอ้สงสัยทางในแหละ
เดี๋ยวชาติป่านนี้ ช่างกะ แต่พี่ซื้อบานนั้นมาให้ดอก โอ้โหยิงกระปุงกระปุงกระปุย เสียของเบิด
เป็นยังไม่ใช่อันนั้น เองว่าสิย้ายเห็น ย้ายเอาออก
เดี๋ยวลองใส่เบิ่งลองใส่เบิ่ง
ทำมัน อันนี้มั่งเพิ่นล็อกเองเพิ่นนั่นนี่ แต่มั่งออกล็อก
เสียของเบิดอย่างอื่นโอเคเบิดอยู่ เสียของแต่ประตู นี่ผ่านอยู่นี่ ท่อไอเสียคือบ่เฮ็ดงอๆลงมาในน้ำท่วมเลย ฝนตกเข้านี่ ท่อดูดอากาศ พี่น้องหลายคนก็ถามนะเป็นหยังจึงเฮ็ดท่อดูดอากาศ เป็นหยังบ่หนุ่มจึงเฮ็ด
เพราะว่าให้กินมันถึง
ให้กินมันขึ้น
แม่น
ไม่ดมบ่
แต่มัน
พี่น้องอยู่ทางฝั่งไทยนี่บ่ได้มีใด
สั่นแหละมันแบบว่ามันกินมันถั่วมันน้ำนะมันบ่ขึ้นถึง แค่นั้นนะ
ว่าได้จังว่ากัน มาพี่มาคนเอาน้ำพี่เอาน้ำมาช่วยแล้ว โอเค โอ้ย
สบายดี
เอา
สบายดีเด้อ
เอาแล้วแต่จะเป็น
เราก็ตลกเป็นได้เราก็ได้ เรื่องมาเห็นนั่นเนาะก็สบายดีนะ
ฮะ เนาะ
อืม
เออ
เจ้าของพาทะลึ่งดิ
อืม
<laughs> ก็ มา เป๊ปซี่ไผฉัน ฮะ บ่ให้ไปกิน
ว่าสิไปชูหมู่รถหมู่บ่อยู่
แล้วซับ
เร็วชา
มาสู่หมู่นุ่มมันได้กิน
แตกบ่รับไฟลงไปละ
บ่นุ่มแล้วก็บ่ได้ปฏิเสธดอกเนาะบ่นุ่มเนาะ
ปฏิเสธอยู่บ่
คันบ่มีหมู่กินเป็นหมู่อยู่
อย่าได้ เราบ่ได้ยอมได้
แม่บ่มีหมู่เนาะกินผู้เดียวมันสิว่า
อ่าเนาะ
จำเป็นแล้วหมู่มีหมู่น่ะ
อืม โอ้ยเนาะ ว่าเขาก็นึกคำว่าควันไฟกลุ่มกลุ่มคือนี่นี่แม่นคิดเห็นรถ
เรา คิดเห็นยัง
เอาเราบอกเมื่อวานนี่ดิ
ว่า
ย่านเรา
<laughs>
ยังดีด้วยกองไฟอยู่นอกคือสิรอดแล้ววะ
รอดไป
รอดไป
ก็ มื้อนี้ได้ปิ้งปลาขาวได้มาฝากน้องต้ามื้อนี้ พี่น้องคือเพิ่นสิกินได้อยู่ดอกเบิ่งนี่ ซื้อปลาขาวเลยมาฝาก เด้อน้องเด้อ
โดยขอบใจ
ปิ้งปลาขาว
โดย
เอาไว้ให้เมียเจ้าหน่อยเดี๋ยวแมวสิกิน เจ้ากินพร้อมมันละสองปิ้งผมเบิดดอก อ๋อเจ้าซื้อมาในแล้วนี่เนาะ
บ่บ่าวบ่
บ่จัน
มาจัน
จัน น้องก็บ่จันซื้อ
โอเคสันพอดีแล้วบ่ต้องซื้อบืนนี่ก็เหลือแล้วบ่เตียงนี่บ่จันนี่ น้ำหัวเสือใหญ่10 แพ็คน้ำอัดลม10 แพ็คพี่น้องเอ้ย โอเค บืน ตอนเช้าๆเนาะ
ประมาณ8-9 โมงนี่แหละ
9 โมงโอเคโอ้ยคักแล้ว ก็ตื่นเช้าบ่ไหวอยู่ <laughs>
คือว่าละเมื่อดึกเนาะมันก็นอนตื่นสายแน่
ว่าบ่ดึกเถอะสิแจ้งล่ะ3 โมงเขานอนแต่ละมื้อน่ะ ไวชุดน่ะบ่าย 2 โมง
คือว่ามันฮอดมันอยู่เนาะ
บ่แม่นฮอดบ่อยู่ข่อยฮอดแล้วข่อยก็ นี่แล้ว
ก็เฮ็ดหันเฮ็ดนี่เนาะ
ตอบหันตอบนี่ตัดต่อคลิปนู่นนี่นั่น ดังเทื่อมัน คือกลางเว้นนี่น้องเพิ่นตัดต่อให้บัด เมื่อฮอดห้องฮอดหยังน่ะน้องเพิ่นก็โทรศัพท์คืนเฮาเด้เฮาก็ต้องไปตัดต่อแล้วก็ต้องตอบ FC เพิ่นทักเพิ่นมาถามไทยเฮาก็ต้องตอบเพิ่นหลายอย่างโอ้ย หมวยเว้าเนาะงานข่อยน่ะ บ่นุ่มไป บ่เว้าก็อย่ามาเว้าเรื่องของเฮาพุ
ได้ใจบ่สู้อีหลีบ่ไหวเนาะ
ฮะ
ถึงจะได้ใจบ่สู้อีหลีบ่ไหว
โอ้ช่างเว้าแท้ สู้บ่แม่นสู้ธรรมดา
แม่น
บ่แม่นเมื่อยกับเวียกกับงานอย่างเดียวเพราะเมื่อยกับคนเว้าคนทางคนแย่อีกเด้
แม่น
เฮาเฮ็ดดีชนิดก็เพิ่นบ่ได้ว่าดีผู้เพิ่นบ่มักก็เว้าว่าเฮาสร้างภาพเว้าว่าเฮาสร้าง อันนั้นอีกเด้บ่นุ่มเอ้ย
โดย
เฮ็ด โอ้ยมาปิ
ตัวคนอิสาเนาะแล้วล่ะ
อินสา ว่าสร้างภาพ ในนั่นแนนี่ โอ้ยสารพัด ว่าเฮาแหละ ทำดูถูกดูหยังผู้คนเฮาแหละคือว่าแหละ ถึงจะเฮ็ดได้ใดก็ให้มันถูกใจเบิดทุกคนเนาะเป็นแบบบ่ได้ เฮ็ดดีปานใดก็คือคนเว้าคือเก่า เพราะฉะนั้นข้อยก็เลยปล่อยวาง แต่จะเว้าได้ใดก็อย่าเฮาก็เฮ็ดไปตามทางของเฮาแหละ คือเจ้าลงไปดำนาเจ้าแหละ เขาสิด่าสิหยังโอ้ยมึงชาติชั่วเนาะมึง ดำนาตากแดด
อย่ามันอย่าท้องเนาะ
อย่ามันเฮา ดำแล้วเฮาเกี่ยวเฮาก็ได้กินข้าวแม่นบ่ล่ะ
เราก็ได้กิน
อันนี้
พอแล้วแหละมันบ่หิวข้าวเองแหละพอ
คือกันนั่นแหล้วเฮาฮู้อยู่แก่ใจเฮาเฮ็ดเป็นใดๆก็เฮ็ดไป มันมีผู้ย่องก็มี ผู้เว้าก็มีเบิดนั่นแหละ
มีผู้ดีผู้ชั่วนะ
แม่น พี่น้องเอ้ย ปลาฮ้อนอีหลีกินข้าวแลงแล้วบ่
ยัง
และปิ้งปูปิ้งปลาและสู่กันกินกับเมียใครอยู่ดอกกินสองคนนึงบ่ยากปานใดดอก กินแซ่บอยู่สองคนข้าวแซ่บอยู่บ่
บ่แซ่บใจ
แล้วบ่าวยาวว่าหนึ่งข้าวคือหนึ่งน้อยแท้ละโอ้ยหนึ่งชำนักก็บ่หมดแล้ว
มันบ่หลายคน
ว่า
โดย
เบิ่งไอ้ขอเบิ่งหน่อย
เขาละว่าหนึ่งน้อยแท้ละ
นี่บ่
โดย
ทำนี้ก็พอแล้ว
สำนี้ก็บ่หมดแล้ว
บ่เบิดบ่
บ่
บ่แม่นเว้าได้แต่ข้อยกินนี่นะ
บ่หมด
ผู้เดียวได้ซำนี้นะ
มัน
ทีมงานข้อยกินนะ
ลูกดอกน่ะมึงบ่มึงท้องเมียคนก็
<laughs> ไอ้นี่ไอ้ลุงเฮิมนี่สามคำมันนี่
มึงท้องน่ะฮู้อยู่แล้วว่าผู้ใดกินหลายกินน้อย
โอ้เบิ่งท้องเอา ผู้ใหญ่กูก็จักไปใช้แต่กายไปเลยเมื่อกี้นี่
คือว่ากายเมือแหละ
บ่ลียันบ่อิ่มสำนี้
ผู้ไปผู้
ยักษ์ใหญ่ไปละ
ยักใหญ่ แต่ว่าอันนั้นกินหน่อยเลย บ่าวนุ่มไป กินหน่อยแต่ว่ากินเรื่อยแต่ว่ากินเรื่อยๆนะ
ว่าแล้วแหละ
กินไปเรื่อย
อิ่มไว้อยากไว้เนาะ
ๆแบบว่ากินไปเรื่อยๆแบบว่ากินกินกินเง่งๆกิน
กิน
ค่อยๆกิน
กินมาจากจุด
กินบ่จักอย่าง <laughs> ประมาณนั้น คือแต่ค่อยนี่แต่ค่อย ลุงเฮิมบ่บุญนี่ กินหลายใส่แบบบ่เน้นอยู่เลยเบิดมื้อบัดนี้แต่กินนี่กินหลายปาดกินนะ ประมาณนั้น
นี่ว่าคุณลุงเฮิม
ฉันผู้เดียวซำนี่นะ
จนลืมแล้วลุงเฮิม
แล้วบ่ได้แวะบ่ฉันเรามา
บ่
บ่ได้
ดีที่หาเบอร์เพิ่นโทรไปบอกเพิ่น
บอกว่า
บอก
อ๋อบอกนี่บ่
แม่น ดีเพิ่นว่าลืมเพิ่นแล้วบัดว่า
ก็
ลืมกันแล้วบัดว่า
บอกอ้ายเตียงนำเด้อมื้ออื่นผูกแขนหลานน้อย
โด ย
ว่าสิโทรใส่อยู่อ้ายมื้อวานนี่แหละเว้ากันบ่
มันเป็นหยั
ได้บอกเพิ่น
งมานี่ก็
บ่เองว่าบ่แลงจังโทรจะเพิ่นต่อ
ฮู้กันนี่ก็แล้วแหละเฮามานี่ก็บ่ได้มี
เพราะว่าเบอร์ก็มีอยู่เด้
บ่มีพิธีรีตองหยังมากมายดอก ถึงเว้าบ่เว้าหาบ่หาก็มาคือเก่าหั้นแหละ บ่ได้มีอิหยังบ่ได้มี ที่ว่าอีโก้อิหยังมาดอิหยังมากมายนะโอ้ยหมู่บ่หมู่ไปบ่ก็บ่ได้ ลางเทื่อก็เข้าใจอยู่เนาะแต่มันก็ลืมกันหยังลางเทื่อ บ่เป็นหยังดอก ก็จะบอกก็ได้นะ บอกว่ามื้อนั้นมื้อนี้เด้อขึ้นเฮือนหลานนะ
บ่ลุงเฮิมแล้วจน ลืมเราเลยคำ บ่เว้าก็บ่คิดว่าเมื่อยซ้ำเพราะว่าเราก็บ่ได้สู่เข้ามาหึงให้เด้
อืม อื
เพิ่น
เพิ่น
ม
ก็ไปเข้าหึงนะ
เพิ่นได้เข้ามา
อืมอืมอืม
แต่พุ่นละ
ลงทางใต้แล้วนะลุงเฮิม
โดย
ลงทางบ้านพ้นซิม
ดีเพิ่นอยากคุยเพิ่น
อืมลงแถวพอเรารับงานอยู่แถวนั้นเด้
โดย
เฮ็ดเฮือนให้เขายังอยู่พุ่น นี่ก็บ่เตียงที่ขึ้นมานี่ก็ นี่แหละห้องน้ำแล้วแล้วบัดนี้จบไปแล้วแล้วก็ทาง เฮือนน้องปลาและก็ ค่อยไป เทื่อละเล็กเทื่อละน้อยพี่น้องเอ้ย แล้วก็ มาติดตามเคสชาวนานี่อีกบัดนี้สิพาติดตาม ก็บ่ได้ง่ายพาไปหาหมอหาหมอนี่ก็เพื่อสิเซาป๊าดโธ่ ต้องไปจักเทื่อละรอบ
เราปล่อยหึงโพด
ปล่อยปละละเลยโพดคือว่าแหละเฮ็ดได้
คำปัวแต่มันยังน้อยคือสินั่นอยู่
ก็ปัวง่าย
แม่น
พาไปพุ่นน่ะบ่ยากได้เพิ่นบ่ยาก
มันจนว่าสวดท่อหยัง
แฮ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นบัดนี้โอ้ยว่า
ว่าแล้วแหละ ว่านั่นขออนุญาตนำ เป็นตาย้าน
ย้านนั่นแหละบางคน FC บางคนเพิ่นก็เพิ่นบ่กล้าเบิ่งนะ
โดย
ผู้เพิ่นย้านเพิ่นก็ย้านพี่น้องเอ้ย แต่เฮ็ดได้ได มัน ก็มีหลายหลายอย่างหั้นแหละ
ว่าแล้วเราก็
คนเราบ่คือกันเนาะ
ไปปัวแบบนำนั่นก็หลายบ่อนมันก็บ่เซา
เพราะว่าหนึ่งมาก็บ่เตียงคิดว่าบ่มีไผดอกบ่อยากเซา แต่ว่ามันหัก ย้านด้วยเหตุปัจจัยที่เงินทองแหน่อิหยังในหลายๆอย่างหั้นแหละ บ่มีเงินบ่มีคำแหน่ แล้วก็พออยู่ได้อยู่ไป ไปเป่าไปหยังไปซั่นน่ะเนาะแต่เบิ่ง
แม่นแต่เป่ามันก็บ่ว่ามันแห้งน่ะเนาะ เราก็เที่ยวไปปัวแต่มันยังน้อยพุ่นเด้แล้วอะ บ่อยู่
เที่ยวไปอยู่ที่บ่เซาติ
แม่น
มันไปหม้องพอกระเทินนะ
คือว่าแล้วมันแม่น นั่นแหละมันก็บ่ดีเนาะมันบ่ถือกับมัน แต่ว่า
บ่หม้องบ่สุดโลดนะ
แม่น
หมอไปหม้องที่ว่ากล็อกก๊อกแก๊กหั้นนะเว้าได้ก็ได้ ไปหม้องมันใหญ่มันสุดโลด
ไปบ่มันใหญ่มันสุด ได้บ่ได้ก็อยู่พุดเนาะ
แม่น คือแถวบ้านเฮานี่ยกตัวอย่างคือแบบไปชุกชลาแบบซี้นะเป็นไข้แฮงๆนี่สิเอาเข้าชุกชลาอยู่มันก็บ่ได้มันต้องลงแข็ง
เพิ่นเอาบ่ได้เพิ่นก็ลง
แม่น แบบเดียวกันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย แล้วก็ยันแบบว่าไปหม่องใหญ่หม่องนั่นแหละมันก็บ่มีเงินซั่นล่ะวะมันเนาะ คือเว้าหั่นแหละ
แม่น
เพราะ
ค่าใช้จ่ายมันก็สูง
สูงอีหลีรอได้
อีกอย่างก็เฮาแบบชาวไร่ชาวนามันเพื่อสิได้ปาโธ่ ของแม่นง่าย
เงินคำบ่สิได้เงินล้านหนึ่งนี่มันของง่ายเนาะ
แต่เพิ่นว่าแล้วคำเหือบ่ออกบ่ได้เงินเพิ่นเนาะ
แนวมันแหละบ่มีหยังได้มาง่ายๆดอก ข้อยผู้หนึ่งนะ
เออ
แต่มันจะแบบเรื่องง่ายๆนี่บ่ได้ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเลขเบอร์หวยนี่บ่ได้
เมื่อยแน่แหล้วเนาะ
ต้องเมื่อย เนาะ เมื่อยเมื่อยเมื่อยก็เมื่อยสุดๆอีหลีนะ ก็แต่ยังน้อยมากข้อยบ่เคยรู้สึกว่าตัวเองแบบสบายจักเทื่อ มันบ่เคยแบบว่ารู้สึกว่าได้นอนเว้นเต็มอิ่ม 4-5 มื้อติดต่อกันบ่เคยได้ข้อยบ่ได้เคยแบบนี้จักเทื่อ แต่ยังน้อยมาเฮ็ดมา ยังน้อยไปเฮ็ดเวียกอยู่ไทย14 ปีตลอด เดือนหนึ่งจะได้หยุดเทื่อหนึ่งจังซี้จังซี้บางเดือนก็บ่ได้หยุด เฮ็ด
ของเว้าเคยผ่าน หยังมามากมายแล้วเนาะ
มากนะตั้งแต่เริ่มต้น
เพื่อสิ
ตั้งแต่เอาควายไถนาข่อยนะบ่หนุ่มเอ้ยไถนาข้อยเอาควายไถนาก็ได้ไถ ต่อมาก็พอ มีรถไถบัดนี้ก็รถไถจนตายไปคันหนึ่งล่ะ <laughs> ซื้อ20 ปี แล้วก็ว้าหมดทุกอย่างนะจะมาปี้จะมาพัน พอค้าพอขายนี่เขาเป็นหมดละ บ่ให้ตัวก็ได้ ผ่านมาเบิด เดี๋ยวมันแค่ว่าเฮ็ดแบบนี้ขายจังนี้หรือว่าเฮ็ดนั่นนี่ข้อยรู้เบิด ตอนนี้จะผ่านมาหลายเติบอยู่พี่น้องเอ้ย ถือว่า โชกโชนเติบอยู่ในวัย30 ปี
ทำมาบ่ท้อมันก็ ไปถึงจุดหมายนั่นว่าแล้ว
หากข้อยบ่เคย แบบว่าบ่เคยหยุดหั้นนะ บ่เคยหยุด ไปนะบ่เคยหยุดหานะ
ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยๆบัดนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อย
ได้บ่ได้ก็แบบว่า สู้ไปตลอด
ไปตลอด
ได้ก็บ่ได้ก็อย่านะน้องว่าแล้วแล้วก็
แม่นปลูกหมูแตงขายนี่ก็ปลูกหมด <laughs> ปลูกเลาะขายใช้รถไถได้เลาะขายหมูแล้วเมื่อกี้ ปึ๊ดนะจำมาปิก็เฮ็ดนะ แต่ก็สุดแต่ว่าก็ซ้ำนั่นแหละพี่น้องนี่ มันก็สู้ไป นี่มาเฮ็ด YouTube นี่ก็เด็กแรกผู้เดียวเฮ็ดในบ้าน ผู้เดียว คนแรก
โดย
บ่มีไผเฮ็ดไผก็บ่จัก YouTube
ไปก็ว่า
ผีบ้า
พี่บ้าติ
ผีบ้าเว้า
แล้วกัน
กับโทรศัพท์ผู้เดียวเขาว่า เป็นบ้าบ่
มันเลยบ้ามันบ้าน
บ้าบนบ้านบ่ได้ ผู้ใดก็อยากมาบ้านำบ่ได้
โดย
โอ้ยว่า
คือพอสิบ่นั้นมันบัดบ่มีบ่งหาที่เนาะบัดอาศัยแต่แบบนี้ว่ามัน แบบว่าบ้านเฮา
มัน แม่น แต่ว่าเพิ่นบ่จักเด้ เพิ่นบ่จักว่าจับโทรศัพท์ถ่ายนี่ก็ได้เงินได้คำนะ
เพื่อสิได้ก็มันบ่ง่ายเด้นี่
มันไปเฮ็ด โอ้ท้อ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 บ่ได้ง่าย บางคนจนเฮ็ดไปมาจนท้อบ่ได้เงินก็ ไปหาเงินซื่อไปกรุงเทพคือเก่า
อยากมาชีวิต
ขายเป็ดขายไก่บ่เฒ่าไม่เฒ่าว่าเท่าไหร่เติมน้ำมันรถ หลายคน พี่น้องเอ้ยเนาะ
ว่า มันสิมีคนติดตาม หลายเนาะมันสิธรรมดา
แม่น เราก็ต้องใช้ความสามารถ เฉพาะตัวเรานะ เราต้องเฮ็ดอีหลีอีหลอเฮ็ดแต่ก็เฮ็ดจริงๆจังๆก็สม่ำเสมอพร้อม ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เป็นคน
โดย
บ่แม่นสิว่าเฮ็ดแม่นว่าเพิ่นสิ เพิ่นแฮ่งฉลาดกว่าเราอีกแม่นบ่ล่ะถ้าเราเฮ็ดบ่จริงใจเฮ็ดหลอกลวงซื่อไผสิอยากเบิ่งเรา
แม่น
เราก็ต้องเฮ็ดจริงใจจริงจังแล้วก็บ่พอต้องสม่ำเสมอติดต่อกันอีกหลายๆปีเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นจึงเชื่อมั่นเรา เพิ่นแฮ่งฉลาดกว่าเราผู้เพิ่นเบิ่งเราจะไปโน่นนี่เว้าเฮ็ดดอกหลอกเพิ่นบ่ได้
โอ้ยเพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งคักเด้
เบิ่งละเอียดยิบ
ละเอียด
พี่น้องเอ้ย การที่เป็นยูทูบเบอร์ก็มันง่ายๆหลายคนแล้ว ยกเลิกไปก็หลาย บ่เตียงตั้งให้กับมือนี่ก็หลายยกเลิกไป บ่ได้บ่ผ่านสู้บ่ไหว ท้อหลายเนาะ เพราะว่าการใช้จ่ายของเรานี่ไปแต่ละมื้อมันก็บ่แม่นง่ายๆเงินคำเติมน้ำมันรถน้ำมันรางกินยา เงินก็เพื่อสิเข้าบางคนเป็นปียังบ่ได้เงินได้
อืม
บ่แม่นง่ายๆเด้
ได้ก็แบบว่าก็ฟรีแต่นั้นแหละเนาะ
ตั้งแต่บางคน 4-5 เดือนเฮ็ดบ่ได้ดำ100 200เหรียญนี่มันสิเฮ็ดหยังได้ เงินนำ 2-3 ล้านนี่เราไปก็รู้อยู่คนไปมันใช้เงินเท่าใด น้ำมันรถน้ำมันรางมันสิพอแจวแล้วส่ำนั้น
แต่ว่าเจ้าก็ได้ซื้อของฝากของต้อนเพิ่นเนาะ
โอ้ยซำบ่ปินี่แหละชื่อนี่ก็เบิด 500,000 นี่ก็เงินเราเอง 500,000 ปลายแล้วคำใจบ่นั่นดีจะไปเฮ็ดพี่น้องเอ้ยคำคนขี้ติ้วหิ้วโฮมขี้ติ้วขี้เหนียวเนี่ยเดี๋ยวบ่ได้แล้ว เราก็ต้องมีใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คือบ่เสียดายเงินเสียดายคำหั้นแหละ บ่เตียงได้อยู่เงินบ่แม่นว่าบ่ได้ตัวบ่ได้อำได้อยู่เงินเดือน YouTube ได้หลายอยู่ แต่ว่าบ่ยัง <laughs> สิไปแต่ละครอบครัว แต่ละคลิป
บ่ได้ใช้จ่ายเล็กน้อยเนาะ
แม่นก็เหลือไว้ให้ก็เฮาก็แบ่งมาให้ลูกให้เมียนั่นเล็กน้อยแล้ว
พอแล้วละหมุนไป
พอนั้นก็หมุนเดือนชนเดือนไปหั้นแหละ ได้ซะ แต่ว่าเฮาก็มีความสุขกับมันเด้เฮาก็ได้ให้เฮาก็ได้บุญ
คือว่าแล้วใจเฮามักแบบนี้
แม่นเฮามักใจมักได้จังเฮ็ดได้ใจบ่มักได้เฮ็ดบ่ได้
ใจบ่นำพาแล้วแล้ว
บ่ได้ถ้าเฮาอยากหวังแต่อยากได้ซื่อน่ะ ผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นก็เบิ่งออก พี่น้องเอ้ย
หวังอยากได้แต่บ่อยาก
เนาะ บ่อยากให้
เสียเนาะ
คือเฮาอยากทำบุญหั่น
แม่น
เฮาอยากเฮ็ดบุญเฮาบ่ต้องหวังหยังเฮาบ่ต้องคิดหยังเจ้าลงไปใส่บาตรอยู่วัดนี่เจ้าคิดบ่ว่าสิหวังยาพ่อหยังสิเอามาตอบแทนเจ้า บ่มีหยังตอบแทนมีแต่เฮาอยากให้อย่างเดียว คือเฮาถือของลงไปใส่บาตร ให้มีแต่อยากให้อย่างเดียว
คันเฮาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนี่ก็คันเฮาเฮ็ดไปแล้วก็ จิตใจก็คือว่า สดใสแบบว่าสบายขึ้นนะ
ก็แนวมันได้นี่ คือแบบนี้เฮาก็ คือบางคนอาจจะคิดสิได้สมมุติว่าเนาะแต่บ่เตียงก็บ่อะไรซื่อๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ย มันก็หลายอยู่เงิน5-6แสนมัน500,000ปลาย แต่ว่ามันเฮาก็ให
มัน้
บ่นั้นแล้วก็คนได้กินหั่นน่ะ
หลาย
ก็เฮาก็ให้ทานน่ะให้คนได้กินไผกินก็ได้บุญ ก็แค่นั้นแหละ บ่เตียงคิดแบบนี้แต่มันก็มาใหม่เงินหั่นน่ะพี่น้องเอ้ยคิดว่าซี่ได้มันบ่มาแล้วก็ยาเข้าเฮาก็ร้อยกว่าสอบอยู่เด้ในเรา ก็พอได้กินอยู่บ่ตายดอกหั่นน่ะก็คิดว่านี่ก็พอ แต่คิดไป คิดกระติ้วหิ้วหอมคิดเสียดายนั่นมันเป็นทุกข์ตายพี่น้องเอ้ย มาเฮ็ดแบบนี้บ่ได้ดอก เอ้าบ่หลายแห่งยืดแห่งยาวไปซะกลับป่าเด้อบ่นุ่มเด้อบัดนี้เด้อ
ลงมานี่ก่อนเด้อลงมาขอบใจเพิ่นนี่
ได้บ่ไหวบ่
สิ้นตลอด
คำบ่ได้ก็อย่าได้น้องบ่เป็นหยังบ่อันนี้ของอ้ายเอง บ่แม่นของผู้ใหญ่เพิ่นอ้ายบ่ได้ซีเรียสหยังดอก
ขอบใจ ทางเบาเตียงหลายๆเด้อที่ซื้อน้ำมาฝากน้องขอขอบบุญขอบคุณหลายๆขอให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงขอให้ร่ำให้รวยคำเจ็บอย่าสู่ได้คำขายอย่าสู่มีอายให้มาสำใดก็ขอให้กลับคืนหาอายรอยเท้าพันเท้าเด้อสา
โดย โดยสาธุอ้าว พี่น้องเอ้ย ของอันนี้บ่เป็นหยังดอกเนาะถ้าของผู้ใหญ่เพิ่นให้เฮาก็อย่าให้ขอบคุญขอบคุณคักๆแหน่คือว่า
ของบ่าวเตียงก็ขอบคุณบ่าวเตียง
โดยก็นั่นแหละคือเฮากันเองนะบ่ยาก
บ่าวเตียงก็ ว่าแล้วบ่าวเตียงก็ทำผู้ใหญ่ผู้หนึ่งนะ
โดยก็ใหญ่เติบอยู่ใหญ่เติบอยู่ <laughs> ลองบ่ลีหน่อยนึง ใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย
รถบาลีหน่อยนึง
รถบ่ลี โอ้จะไปว่าข่อยกลัวบ่ลีแล้วข่อยตกเตียงแล้วนะมื้อนี้ ไปซะกลับเด้อบ่นุ่มเด้อโดยอยู่ดีมีแฮง โดยพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวมื้ออื่นเจอกันเนาะ ไปพี่น้องเอ้ยขอตัวกลับก่อนเอาน้ำมาซอยน้องต้ากับเบานุ่ม บื้นผูกแขนล้านน้อยเนาะเดี๋ยวจังว่ากันบ่เตียงกันสิมาผูกแขนล้านน้อยอยู่บื้นเดี๋ยวมาเบิ่งบรรยากาศนํกันว่าสิเป็นจังไดพี่น้องเอ้ยเนาะจังไดก็ขอบคุญขอบคุณ พ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนอยู่ดีมีแฮงบุญค้ำนำสู่บุญค้ำนำส่งปรารถนาสิ่งใด ขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเนาะสาธุอยู่ดีมีแฮง เบิดสุขุทุกคนไปบ๊ายบาย